สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ก็ เปิด6 โมงเช้านะครับ ปิดประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะครับ ส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขอ3 นาทีแรกนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูอัลบั้มแล้วก็วิธีสั่งซื้อนะครับ สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ70แจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่กดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย แอดนะครับ มีแอดด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาแล้วนะครับ ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับ วิทยาให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook IG นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ LINE นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีเป็นพัน มันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว 70 นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวก Run Star Move อะไรพวกนี้นะ CX Classic Jack แล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ สมมุติว่า เอาทำลายปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่มจะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับเลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับร้านกรนะครับ
แล้วก็กดตรงนี้นะครับสมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ กดตรงนี้นะครับกดปุ๊บนะครับกดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บมันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหมถ้าไม่มีคือหมดนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ มาต่อนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็น Legacy นะครับ Run Star Legacy นะครับ CX นะครับเป็นสีพิเศษนะครับก็สีขาวสีดำนะครับสองสีก็จะผลิตตลอดคำว่าตลอดก็คือ พวกเหมือนพวก Run Star ไฮกิแล้วก็ Motion Move นะครับก็จะผลิตอย่างที่ผมบอกนะเดือน1เดือน4เดือน7เดือน10ปีหนึ่งจะผลิต4เดือนนี้นะครับ ก็จะมีแบบใหม่ๆก็จะประมาณ4เดือนนี้นะครับก็ผมขายของแท้มือหนึ่งนะครับก็ บางทีลูกค้าถามนะว่าได้กล่องด้วยไหมก็คือได้กล่องด้วยนะครับก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับกล่องใหญ่ ผมขออนุญาตนะครับไอตัว โมชั่นกับตัวพวกนี้ผมขอค่าส่งแพงนิดนึงนะครับก็60กับ100นะครับเพราะกล่องมันใหญ่มาก กล่องมันคือกล่องมันยาวนึกออกป่ะลูกค้าผมต้องใส่คือกล่องตัวดีเนี่ยก็18-19 บาทแล้วตัวนี้ต้องใส่ตัว M ตัว M ก็เกือบ20กว่าบาทอะเกือบ30อะนะครับ มันก็เลยส่งแพงนิดนึงนะผมต้องขอนะก็ลูกค้าได้กล่องนะครับแล้วก็ข้างในเป็นกระดาษห่อนะครับ แล้วก็ป้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตารางไซส์ประเทศไทยนะครับงงนะครับไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีตารางไซส์เดียวนะครับ จะเป็นดาวจะเป็นแจ็คจะเป็นออสตาก็คือใช้ตารางไซส์เดียวแต่บ้านเราเนี่ยมี3ตารางไซส์นะครับแจ็คใช้ตารางไซส์ตัวนี้ Run Star Motion ไฮกิตัวนี้เอ้ย Run Star Motion Legacy ตัวนี้ใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับ ดาวใช้ตารางไซส์แจ็ค ออสตาพื้นบางอะไรพวกนี้คือเป็นอีกตารางไซส์หนึ่งนะครับมันงงนะครับจำไว้เลยครับลูกค้าอย่าไปสนใจเบอร์เลยนะครับ อย่าไปสนใจเบอร์นะครับดูตัวนี้นะครับ CM คือความยาวของรองเท้า คือของความยาวเท้าของลูกค้านั่นเองนะครับ ความยาวของรองเท้าข้างในนะครับ CM นะครับ อย่าไปดูนะครับของแท้ของปลอมดูยังไงดูตัวแรกนะครับ US จะไม่มีครึ่งนะครับ 4.5 5.5 6.5 7.5 อย่างนี้ไม่มีนะครับ ถ้ามีคือของปลอมใน พูดถึงในไทยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนมันใหญ่ ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ4สี สีเขียวสีม่วง สีกรม เดี๋ยวผมลงรูปไปให้ผมจำไม่ได้ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับก็ ปึ๊บโทษทีลูกค้านี่คือชื่อรุ่นนะครับแล้วก็สีนะครับกรีนเขียวนะครับ High High คือหุ้มข้อนะครับ OX คือไม่หุ้มข้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าสีเขียวนะครับ จะมี สีเขียวเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับคือจริงๆก็คือเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนสีใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะมีส้นข้างหลังมาด้วยจะเป็นแถบนะครับจะเป็นแถบผ้านะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเขียวก็จะเป็นเขียวอ่อนๆนะครับจะไม่เขียวเข้มนะครับก็คือเขียวหวานๆอะว่าง่ายๆนะครับ มาพร้อมกับ ตัวแถบตรงนี้นะครับจะออกเป็นสีออกว่าฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ จะออกฟ้าฟ้าม่วงๆนะก็คือเส้นนี้นะครับกับตัวนี้แล้วก็ข้างหลังนี้คือเป็นสีเดียวกันนะครับ โทษที อันนี้คนละสีนะครับอันนี้คือสีเขียวนะครับสีกึ่งสีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวเข้ม ก็จะเข้ากับสีของตัวผ้าแต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ เข้ากับเส้นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้จะพิเศษคือโลโก้นะครับโลโก้จะเป็นหนังที่แบบหนังแบบยับยับไม่หนังเรียบนะครับ เห็นไหมลูกค้าหนังยับยับเหมือนหนังของแจ็คเหมือนหนังของออสตานะครับ แล้วก็ปั๊มลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะ ตัวนี้ตัวที่เขียวเนี่ยจะปั๊มลงไปปั๊มลึกลงไปนะครับ ก็แล้วก็แถบนะครับแถบข้างหลังเนี่ยจะเป็นผ้าอีกแผ่นหนึ่งนะครับจะเป็นผ้า อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นผ้าเล่นลายนะครับ สวยดีนะครับ อ๋อโทษทีแล้วก็เหมือนเดิมลูกค้าตัวนี้คือเป็นโฟมนิ่มๆนะครับ เห็นนิ้วผมไหมกดลงไปเห็นไหม ลูกค้าจะยังไม่เห็นนะ กดลงไปได้เลยนะครับสีขาวนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับกับพื้นข้างล่างนี่คือสีขาวนี่คือเป็นชั้นเดียวกันคือเป็นตัวโฟมตัวนี้นะครับทั้งแถบนี้เลยนะครับ นี่คือสีขาวนี่คือชั้นเดียวกันนะครับ ชั้นเดียวกันหมดเลยที่ขาวนะครับแผ่นพื้นข้างล่างเป็นพื้นเหมือนกับว่าวัสดุของออสตาที่เป็นแบบว่าแข็งๆนะครับตัวนี้จะแข็งๆนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ1แผ่น2แผ่น3แผ่นนะครับ เอามาแปะรวมกันนะครับตัวนี้ก็จะบุ๋มลงไป นะเป็นบุ๋มลงไปนะครับ <coughs> เชือกจะเป็นเชือกถักนะครับเชือกถักจะเป็นตัวเดียวกับ70แต่ตัวนี้เป็นสีขาวนะเชือกอะไม่ใช่ครีมนะเป็นขาวนะ ผมลืมบอกนะครับพวกนี้สีพิเศษผลิตแต่เบอร์ผู้หญิงนะ22 เซนก็คือเบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7 4 4เบอร์22 22 23 24 25 4เบอร์นะครับ ก็36ถึง36ถึง40นะครับ สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะ มาดูข้างในกันนะครับข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับมันจะเป็น CX ก็คือชื่อรุ่นเขานะครับ ถอดได้นะครับ ถอดได้นะครับก็คือเหมือนกับรุ่นธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นตัวเดียวกับ แต่จะเป็นพื้นสีดำนะครับ CX นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น Converse อีกข้างหนึ่งก็ปั๊ม Converse นะครับ คำว่า Converse ธรรมดานะครับ พอนี้เป็น CX นะเป็นชื่อรุ่นนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างในก็เหมือนเดิมเป็นนวมนะครับ เป็นนวมนิ่มๆนะครับดูด้วยจากตรงนี้นะครับเป็นนวมนะครับก็คือ2ชั้นแล้วนะครับจะนิ่มๆนะครับ ข้างในก็ปกตินะครับ ข้างในก็ปกติ ตรงนี้นะครับตรงลิ้นนะครับตรงลิ้นข้างนอกเป็นผ้าแคนวาสนะครับตรงนี้เป็นผ้าแคนวาสตรงลิ้นจะเป็นผ้าไนล่อนนะครับ จะคนละผ้ากันนะครับ จะเป็นผ้าไนล่อนแล้วตรงนี้จะเป็นหนังนะครับจะเป็นหนังที่หนาเลยนะครับจะเป็นหนังตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมหนังจะยับๆนะครับแล้วก็ปั๊มลงไปนะครับเป็นคำว่า Chuck Taylor นะครับ ประเทศนะครับก็เวียดนามนะครับ คือเรื่องประเทศนะครับลูกค้าไม่สนใจหรอกครับประเทศไหนก็คือประเทศนั้นนะครับมันไม่ได้แตกต่างเลยนะครับว่า ประเทศนี้จะดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เนื่องด้วยไอ้ตรงนี้มันบางไม่ใช่บางคือมันย้วยได้เวลาใส่มันจะไม่เหมือนพวก70กับแจ็คที่มันจะแข็งๆมันหนาจะเข้าไปตัวนี้จะใส่ยากนะครับต้องใส่ข้างหลังเข้าไปก่อนนะครับ เวลาใครถอดออกมาซักกันนะ ต้องใส่ข้างหลังเข้าไปก่อน ไม่งั้นมันจะย้วยข้างหน้านะครับถ้าเกิดใส่ข้างหน้าก่อน ก็ดันเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปทีนิดทีนิด ทางที่ดีอย่าไปต้องถอดเลย เพราะว่าตัวนี้มันเป็น แต่จริงว่ามันเป็นผ้านะมันเป็นอ๋อมันเป็นโฟมนะครับ มันเป็นโฟมนิ่มๆนะครับ มันไม่อมน้ำอยู่แล้วนะครับ เวลาใส่ใส่ยาก เรียบร้อย ใส่ข้างหลังไปก่อนนะ แล้วค่อย กดไปข้างหน้านะครับ เหมือนรีดไปข้างหน้านะ อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า ราคาเท่าเดิมนะครับ ราคา 3,900 นะครับ ก็เป็นราคาป้ายนะ สีใหม่นะครับ 3,900 นะครับ สีใหม่เพิ่มตัวนี้ขึ้นมา เพิ่มหนังขึ้นมา แล้วก็เพิ่มหนัง แล้วก็เพิ่มหนังตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าโอเค เพราะมันไม่ได้ขึ้นราคา มันราคาเดิม 3,900 นะครับ อย่างพวกไอ้พวกเลิฟอะตัวเลิฟอะ ผมว่ามันต้องขึ้นราคานะแต่มันขายราคาเท่ากัน เพราะมันต้องมีโซ่ใช่ไหม มีปักเป็นรูปหัวใจอะกับราคาเดียวกัน ผมว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมาก นะครับ ขายดีมากนะครับบอกสีขาวสีดำนี่ขายดีมากเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ฮิตสุดเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าอย่างที่ผมบอกนะเป็นคลาสสิกไปนะครับ ก็จะผลิต เฉพาะสีขาวสีดำนะ ก็จะผลิตเดือน 4 1 1 4 7 10 นะครับ สีขาวสีดำนะ ถ้าเป็นสีพวกนี้ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ จะไม่ผลิตซ้ำสองนะ อ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆผมจะมานำเสนอให้นะครับ ร้านกรนะ ยังไงติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ